สวัสดีจ้ะพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนมื้อนี้ได้เมนูหมูกระทะจ้ะ <laughs> พี่น้องควัน หมูกระทะลมวอยวอยเย็นเย็น ลมหนาวพี่น้องกินหมูกระทะ บ่มีไม้ตะเกียบเด้อมื้อนี้ อาจ้ะพี่น้องอันนี้ ใส่ตองคีบอะจ้าบ่มีไม้ตะเกียบพี่น้อง อันนี้เฮ็ดเองพี่น้องเบิ่ง อุ้ย แซ่บๆ ละลายในปาก พี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยบรรยากาศเย็นๆ แซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเบิ่งปลาหมึก มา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  บ่เว้าหลายใหญ่ห้าง ตะเกียบบ่มีพี่น้อง น้ำจิ้ม แซ่บๆ บ่ต้องไม้ตะเกียบมันก็แซ่บได้พี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ มีแฮงยาวๆ เบิ่งเนี่ย แซ่บ กินกับลูกสาวพี่น้อง ยุงก็เริ่มออก บรรยากาศยามแลงลมหนาว กุ้ง กุ้งจ้า เป็นไง
เป็นคิดหน่อย
เอาง่ายๆว่าถ้าตองบาดปากข่อย บรรยากาศค่ำแล้ว บรรยากาศยามค่ำ6 โมงกับค่ำแล้วพี่น้อง แซ่บ ปลาหมึกกุ้ง จวดๆจ้า น้ำจิ้ม คัก กุ้งปลาหมึก แซ่บบักคักพี่น้อง คำเดียวละจ้า แซ่บพี่จ้าพี่น้อง ได้หมูกระทะมาจากมื้อเนี่ย โต้ลมหนาวจ้าบรรยากาศค่ำๆ มืดแล้วพี่น้อง6 โมง สามีได้จ้ะพี่น้องคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า